เดี๋ยวดู
แม่ใจเย็น ก็ไม่ช่วยละยาย
ยายนอนแช่น้ำมา2วันแล้วอะค่ะ ผู้ป่วยติดเตียง
ไม่มีใครช่วยเหลือ
เจ็ตสกีเหรอ
เป็นเรือค่ะ
อ๋อเรือเขาน่าจะเข้าออกยากหรือเปล่า บ้านชั้นเดียวเอาออกไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องรื้อหลังคา
แล้วถ้าเกิดว่า แล้วพอพายายไปก็มารับพวกเราไป
มา บ้านนี้ต้องมาเพราะว่าเราอยู่บนหลังคาเราเห็นแล้วความเดือดร้อนคืออะไร
We need to wake up this, I think, because this too much.
This way we up her this way okay เดี๋ยวพี่เอาออกช่องตรงที่เขายืนนะคะ พาคุณยายออกช่องที่เขายืน พี่มายืนข้างนี้กับเขาเพราะว่าเดี๋ยวจะพายายออกช่อง น้ำแมลงไว้ตรงนู้น โอเค โอ้อีโกอีโกอีโกคู น้องจับเจตสกีพี่ได้ป่ะพี่จะช่วยเขาอย่าให้มันออกไปไหนนะ ตรงนี้ระวังตะปูนะคะมีตะปูนะ มีตะปูนะ
เอา
อ่ะพี่เหยียบข้างเรือได้นะพี่ ถอดเลยถอดไปเลยถอดไปเลย ไม่ถอดไปเลยถอดไปเลย
เลย เอา
เอา นอนมาก่อนก็ได้ค่ะ
เอา เต็มเร็วช่วยดิ ยกกัน โอ้พี่ขอบคุณมากเลยครับไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย
จ้า พาห่อมันไว้ มีตัง his name or her name now he pack oh she pregnant she have baby พี่เอาผ้ามาห่อน้องเลยเดี๋ยวน้องตกใจ
My friend. Good?